เพื่อนอยู่หลังบ้านมันเพื่อนอยู่หลังบ้านมันเพื่อนอยู่หน้าแดบดันไปแหลบไหมดันไปแหลบไหม
กักตบด้วยกักตบด้วยน้องกักตบด้วย
ดันขึ้นไปเอาเพื่อน
สวยสวย
พี่จุ๋ยหนูจะชุบนะหนูชุบ
เรียกเพื่อนมาด้วยกันดิ
เฮ้ยเพื่อนดันขึ้นมา ปืนตกอีก
ดันไปดันไปกัดเยอะไป
ดันขึ้นไป
ตัวหลุดตัวหลุดตัวหลุดไอ้เหี้ยนี่หลุดไอ้เหี้ยนี่เจ้าเพื่อน
ดันขึ้นไป
หมดยังเพื่อนหมดยัง
ไปดีตัวตรงไหน กดให้กูดิหลังบ้านเลยเจพีเจพีเจพีกดให้กูดิกูทำให้เจพีกลับมากดให้กูกูทำให้เจพี กดไว้เจพีกดไว้กดไว้ เฮ้ยหลังบ้านเรามีหลังบ้านเรามีปืนตัวหนึ่งบนรถสองตัว หลังบ้านเรามีปืนบนรถสองตัวเจพีเจพีหลังบ้านเรามีปืนบนรถสองตัว เจพีหลังบ้านเรามีปืนบนรถสองตัว เฮ้ยเขาอยู่บนรถสี่คนเขาอยู่บนรถสี่คนเฮ้ยหลังบ้านเขาอยู่บนรถสี่คน
ยิงหน่อยยิงหน่อยขอเม็ดนึงขอเม็ดนึง
ข้างหลังดันขึ้นไป ข้างหลังดันขึ้นไป
ชุบไปชุบไปน้องชุบไปยิงให้ยิงให้ชุบไปชุบไปชุบไป
กูอยู่ปืนหลังไฟกูอยู่กูโดนกด เฮ้ยกลับมาช่วยหลังไฟแล้วคนหน่อยปืนเจพีเจพีกลับมาช่วยหลังไฟหน่อย
ยติบุ๊ทยติบุ๊ท
เฮ้ยปืนล่วงแปลเพื่อนมาแปลเพื่อนมาลิตเติ้ลฉบเพื่อนมาลิตเติ้ลฉบเพื่อนมาฉบเพื่อนมาก่อนฉบเพื่อนมาก่อน
ตรงนี้ตรงนี้แยกไฟตรงนี้แยกไฟเพื่อนตรงนี้แยกไฟตรงนี้แยกไฟตรงนี้แยกไฟตรงนี้
แองตรงหน้าพี่สวย
เฮ้ยปืนล่วงตรงนี้ปืนล่วง เฮ้ยปืนล่วงตรงนี้ตัวเดียวมาเล่นดิ
อย่าแยกกันเลยมา อย่าแยกกันอย่าแยก
เฮ้ยปืนตกตรงนี้ตัวเดียว เฮ้ยปืนตกแถบเขียวตัวนึงเฮ้ยข้างหลังดันขึ้นไปดิข้างหลังดันขึ้นไปดันขึ้นไปข้างหลังไปก่อนดันขึ้นไปข้างหน้า ดันขึ้นไปข้างหน้าดันขึ้นไปข้างหน้า เฮ้ยดันขึ้นไปดันขึ้นไปข้างหลังดันขึ้นมาเฮ้ยข้างหลังดันขึ้นมาได้ปะข้างหลังดันขึ้นมาได้ปะข้างหลัง หยิบเพื่อนหน่อยหยิบเพื่อนหน่อยอย่าปล่อยเพื่อนนอนหยิบเพื่อนหน่อย เฮ้ยไอ้บอล ดันขึ้นมามันจะหมดแล้ว ปืนมันอยู่บนรถตัวนึงดันขึ้นมา
ผมตกนะผมตกนะตุ้ยผมตกนะผมตกนะ
เฮ้ยไฟเราแยกนะไฟเราแยกนะ กูกลับไม่ได้นะไอ้วอน
ไม่ต้องยิงผมนะไม่ต้องยิงผมนะ
เขาชุบบ้านเรานะเขาชุบบ้าน
กูโดนกดกูโดนกดกูโดนกด
กลับไปเล่นกับเพื่อน
กลับไปกลับไปกลับไปเลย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 
มึงเลือกเพื่อนมึงเลือกเพื่อนเยอะมึงเลือกเพื่อนเยอะ
เฮ้ยช่วยกูทุกคนนี้ เฮ้ยกูตาย
ไหวไหวนิ่งไหวนิ่งไหว
ชบกูชบกูเพื่อนไอ้เหี้ย
ไอ้วางศพไปดิ
เอาปืนหน่อยเอาปืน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 เอาปืนปืนหน่อยปืนหน่อยปืนปืนปืนตอนนี้ปืนตอนนี้ปืน
กูทำให้กูทำให้พี่ออก
หน่อยขอนัดนึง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 ปืน
กดไว้กดไว้
ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนเป็นหลักชุบเพื่อนเป็นหลัก
ไปดึงเพื่อนมาพี่ไปพี่ฉุยไปหาเพื่อนนี้เพื่อนโดนกักตัวไหนป้าขับรอบ
บอกเพื่อนกลับมาตรงนี้หน่อยมาไปวง
A few moments later.
ปล่อยพี่เจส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 
ไม้ไม้มาเลยไม้มาเลยเฮ้ยเอาศพห่างๆหน่อยมันเนียนชุบเดี๋ยวตอนมันล้มมันเนียนชุบเอาศพ
ปล่อยพี่
ตรงกลาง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 
อุ้มมาใจเย็นใจเย็น
ตรงกลางกว่าชมพูพี่เจส
ใจเย็นกดไว้เลยกดไว้เลย
พี่เจษไปฟังตามเสียงตรงนี้ตรงนี้วิ่งไป
ขอข่าวหน่อย
เฮ้ยเข้าวอเข้าวอทุกคนเข้าวอดิเข้าวอเข้าวอ
ใครว่าอุ้มศพไปด้วยเดี๋ยวตรงกลางก็มีเนี่ย
เข้าวอทีมเข้าวอ
ทุกคนฟังพี่นะเอาศพมาทิ้งตรงกลางแล้วมึงนับศพให้กูหน่อยคนที่มีปืนอ่ะเหนือกับพี่อ่ะวนรอบดูวนรอบดูศพกันดิวนเลยวนเลย ที่เหลือมาจัดการตรงนี้เอา
นี่ตรงนี้เอากลุ่มห้าระวางไว้ระวางไว้วางไอ้กลุ่มห้าแล้วช่วยกันจัด
วางเป็นกระจุกอะวางเป็นกระจุก
ใช่ใช่วางเป็นกลุ่มห้าหน่อย
ตัวนี้กี่คนตัวนี้คนแล้ว
วางเป็นกลุ่มห้าหน่อย
ตัวนี้คนพี่ตะวันนะไม่หน่อย
ขอสามไม่นี่
นี่คนละ
อ่ะเอาเลยสี่ขอหนึ่งขออีกหนึ่งขออีกหนึ่งขออีกหนึ่ง
ตรงไหนขาด
พี่เจ๊เจ๊ขาพี่เจ๊ถอย
มาเลยตรงนี้สอง
ตรงนี้อีกกองอีก
สามเดี๋ยวหาศพเขาอยู่
คนนึง
เอาลงเอาศพลงมาหน่อยพี่ตะวัน
อันนี้ห้าอันนี้ห้าอันนี้ห้า
โอเคใจเย็นๆนะมึงอย่ารัวกันนะ
ผมเอาศพเขาไปทิ้งอยู่เลยกูเอาไปเอาก่อนในบ้านกัน
ไปเอามาครับไปเอามา
ผมเพชรชนะแล้วน้อง
โอเคสภา
เขาประกาศแล้วเขาประกาศแล้วเขาประกาศแล้ว
พอเอารถครับเอารถไปซ่อมรถกันทุกคนไปเอารถแล้วก็ไปซ่อมรถ
พี่มาช่วยรถให้กูหน่อยตรงเนี้ยรถติด
ไป
ไปชุบ
ไปชนรถ
ตรงไหนเต้ตรงไหนเต้
โบ๊ทอยู่ไหนเดี๋ยวพี่ซ่อมให้โบ๊ท
ไม่ต้องชุบเขาเปล่าเราต้องชุบเขาปะเนี่ย มันเล่นยังไงเนี่ยเราต้องชุบกันไหมไม่ต้องใช่ไหม
พี่ซ่อมรถแป๊บเลย
โอเคครับโอเคน้องไป
มองรถอยู่ไหน
รอบถัดไปนะครับ รอบถัดไปเวลา สองทุ่ม 55นะครับ ตอน สองทุ่ม 50จะส่ง GPS ให้นะครับ จะส่ง GPS ให้ตอน สองทุ่ม 50 นาทีนะครับ
เอาวอซ่อมรถไปเลย
ครับผม รอบนี้มีปัญหามีบั๊กอะไรยังไงไหมมีอะไร report ไหมครับ
ฟังมึงต้องเล่นแบบเอาไปซ่อนแบบมึงกักอย่างนี้มันไม่ได้หรอกมันไงมันก็รีได้เว้ย กูโดนอุ้มไปเพื่อนไม่มีใครแดกเลยตัดกูโดนไปซ่อนเลยตัด ไม่เป็นไรเล่นด้วยกันอยู่ด้วยกันแค่นั้นพอเฮียแล้วก็ดูเพื่อนเยอะๆใครมันเอาเพื่อนไปรีบแดก
เอ้ยฟังพี่พวกมึงผ่อนคลายไหมมึงไม่ต้องไปนึกถึงไฟที่แล้วแล้วไฟเนี้ยก็เล่นไปเลยเล่นเต็มที่แพ้ไม่เป็นไรแต่เราไหวค่อยๆเล่น ไม่เป็นไรค่อยๆเล่น ไม่มีอะไรค่อยๆเล่นเล่นให้มันสนุกสนุกมึง enjoy ได้ดี enjoy ได้ดี ไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปเครียด เล่นชิวๆ
ผมเจอที่ซ่อนว่ะ
มึงฟรีสไตล์เลยแต่มึงแค่เล่นกลุ่มใหญ่กับเพื่อนแค่นั้นขอแค่นี้พอ แดกเพื่อนเยอะๆโฉบเพื่อนเยอะๆชุบเพื่อนเยอะๆแค่นั้นพอที่เหลือมึงฟรีสไตล์เลยใครทำอะไรอะ
ประมูลจับประมูลเขาหน่อยก็ได้ประมูลเขาเล่นปืนมั้ยใช่ป่ะ
ยิงใครไม่โดนเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย ไอ้ฟังพี่ไอ้ตัวปืนที่จะลงไปเอาศพอะถ้าไม่ชัวร์ไม่ต้องลงนะมันถ้าลงแล้วขึ้นไม่ได้คือยาวเลยนะเขายิงกดยาวเลยเพราะปืนประเทศเรามันโดนยิงแช่ แล้วก็อย่าลืมปืนทุกคน ปืนทุกคนไม่ต้องลงรถถ้าไม่โดนยิงตกถ้าแบบไม่จำเป็นจริงๆไม่ต้องลงเลยอยู่บนรถอย่างเดียว
เราจะไปจอดตรงกลางแล้วก็เอาปืนอะกระหน่ำยิงมันยิงแบบยิงนวดไปอะ ไม่ต้องไปปั๊มไม่ต้องไปหากลิ่นมันอะ มาตามผมมานะเอแดง
มาเล่นด้วยกันนะ ไอ้วอนเดี๋ยวเพิ่งรอประกาศก่อน
อย่าลืมกักศพนะกักได้ค่อยกักนะถ้าขึ้นรถได้โอเคนะ
โอเค
สูงหน่อยพี่เปิดไฟสูงหน่อยไปสูงดิ
ผมนะ ถ้าเริ่ม
ด้วยกันเยอะ
ไป
ไม่ต้องปั๊มนะไม่ต้องปั๊มไม่ต้องปั๊มยิงนวดมาตะผมแล้วยิงนวดมาตะผมแล้วยิงนวดมาตะผมแล้วยิงนวดได้ยินปะมาตะผมแล้วยิงนวดจะลงไหมมาตะผมแล้วยิงนวดยิงนวดไปยิงนวดไปตั้งโซนยิงนวดตั้งโซนยิงนวดเลยตั้งโซนยิงนวดเลยตั้งโซนยิงนวดตั้งโซนยิงนวด นวดไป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 ตั้งโซนยิงนวดไป เฮ้ยขยับไปดิขยับไปหน่อยขยับไปหน่อยยิงให้มันถึงนะ
ไอ้มึงหันหลังดิมึงหันหลังดิ
หันหลังตั้งโซนยิงนวดไปน้อง
ปืนมันยิงไม่ออกว่ะ
ตั้งโซนไปยิงนวดไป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 
ดูในกลาง
ไปมารวมกันหน่อยอย่า
ใจเย็นนะใจเย็นนะอยู่ใกล้ๆกันไปนะ
อย่าไปไกลอย่าไปไกล
เดี๋ยวพี่วอนหาย
นวดไปนวดไปนวดไปหายเบ้ายังอยู่เบ้านวดไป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 น้องนวดไปนวดไป รอฟังผมรอฟังผม
ใจเย็นระวังแฟดนะระวังแฟด
แม่ลงอีกสักคนสองคนนี้กดไอ้
เฮ้ยเพื่อนสั่งลงแล้วมึงจะเถียงกัน
ดันไปดันไปดันไป
ไอ้ตัวเนี้ย เล่นมาเล่นมาดันมาดันมาไอ้ตัวนี้ให้มีเล่นมีดันไปรอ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 เดี๋ยวให้เพื่อนไปอยู่ต้นอยู่ต้นจะให้ไปเล่น
ไม่ต้องดันไปลึกฟังผมไม่ต้องดันไปลึกเล่นด้วยกัน อย่าดันไปลึก
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
มันมีวนข้างหลังแล้วนะรอรับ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 ซ้ายแล้วมันซ้ายมาเล่นตัวซ้ายเล่นตัวซ้ายเพื่อนเล่นตัวซ้ายแม็กลิงเล่นตัวซ้าย
เล่นซ้ายเล่นซ้าย
รับตัวซ้ายดิรับตัวซ้ายดิดันเข้าไปหน่อยดันเข้าไปหน่อยอย่าถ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 อย
ดันเข้าไปอย่าถอย
อย่าถอยอย่าถอยไม่มีหลังบ้านแล้วไม่มีหลังบ้านแล้วดันไปเลยพี่
ตกตก
อย่าถอยอย่าถอยอย่าถอย
ตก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 
กูตกนะกูตกกูตกกูตกขวากูตกขวาเห็นปะ ตกขวา
ช่วยช่วยช่วยซ้ายหน่อย ช่วยซ้ายหน่อยช่วยซ้ายหน่อย
จูพี่วอนต้องจูพี่วอน
มาเล่นด้วยกันตรงกลาง
พี่วอนเกิดพี่วอนเกิด
เฮ้ยมันกักเพื่อนโดนกักเยอะนะ
ผมล้มไม่เฉยล้มไม่เฉยผมล้มไม่เฉย
พี่เขียว หนูล้มนะหนูล้มหนูล้ม
พี่ผมโดนหลังไฟนะผมโดนหลังไฟนะพี่เปี๊ยกบอกเพื่อนหน่อยพี่เปี๊ยกพี่เปี๊ยก
เฮ้ยดันขึ้นมาหน่อยดันขึ้นมาหน่อย
ดันขึ้นมาดิแม่นี่
ดันขึ้นมาดิ ดันขึ้นมาดันขึ้นมา
รู้แล้วรู้แล้วจะทำไมรู้แล้ว
ล่วงล่วงไอ้แฮปปี้แฮปปี้ตกตกตก
นี่เจ๊เจ๊เจ๊ทำอะไรเจ๊ เจ๊มาชุบเพื่อน
ดันขึ้นมา
ดึงศพมาชุบไปดึงศพมาชุบไป
เฮ้ยเพื่อนเอาเพื่อนดิเพื่อนอยู่ขวา เล่นซ้ายด้วยกัน
ปืนโดน
กลางไฟยิงหน่อยยิงหน่อยยิงข้างๆ
เลยพี่ดอนได้
หนูชุบหนูชุบหนูชุบ
สวยพี่
ขับรถดันขึ้นไปบ้านเลยขับรถขึ้นไปด้านหน้า
ดิ
ขับรถไป
ดันขึ้นมา ดันขึ้นมาดันขึ้นมา ดันขึ้นมาดันขึ้นมา
เพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ
เบรกเบรกหน่อยเบรกหน่อย
แล้วจับคืนแล้วจับคืนแล้วชุบเพื่อนเยอะจับคืนแล้วไม่นี้ชุบเพื่อนหน่อยจับคืนแล้วดันไปจับคืนแล้วจับคืนแล้วเพื่อนจับคืนแล้ว ดันขึ้นไปจับคืนแล้วจับคืนแล้วเพื่อนดันขึ้นไป ขึ้นมาดันขึ้นมาเพื่อนดันขึ้นมา
เฮ้ยเขาได้ปืนไปเขาได้ปืนไป
ชุบอยู่บนรถเห็นปะ เบรกให้น้องเบรกให้
มันชุบเยอะมันชุบเยอะ
เพื่อนหน่อยดันขึ้นไปเอาเพื่อนหน่อย
ดันขึ้นไปเพื่อนดันขึ้นเพื่อนดันขึ้นเพื่อน
มีโฟกัสปิดตัวชุบได้
เพื่อนอยู่หลังบ้านมันเพื่อนอยู่หลังบ้านมันเพื่อนอยู่หน้าแดบดันไปแหลบไหมดันไปแหลบไหม
กักตกด้วยกักตกด้วยน้องกักตกด้วย
ดันขึ้นไปเพื่อน
สวยสวย
พี่จุ๋ยหนูจะชุบนะหนูชุบ
เรียกเพื่อนมาด้วยกันดิ
เฮ้ยเพื่อนดันขึ้นมา
ไปตาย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 ไปดิตาย
ปืนตกอีก
ดันไปดันไปกัดเดี๋ยวไป
ดันขึ้นไป
ตัวหลุดตัวหลุดตัวหลุดไอ้เหี้ยนี่หลุดไอ้เหี้ยนี่เจ้าเพื่อน
ดันขึ้นไป
เพื่อนหมดยังเพื่อนหมดยัง
ไอ้ดีตัวตรงไหน
เอาเพื่อนหน่อยดีแล้วกลับขึ้นมาข้างบนกลับขึ้นมาข้างบนกลับมาข้างบน
เฮ้ยมาฆ่าตัวนี้ดิตัวหลุดข้างหลังเนี่ย
ผมดูนะดูนะผมดูนะเฮ้ยมาเมื่อมันในแลบได้นะ
จบเพื่อนจบเพื่อน
ดันไปดันไปพี่ในแลบเลยเอาไปแลบเลย
พี่ย้ำย้ำย้ำ
ไป
แค่พวกนี้หน่อย
ปืนเราอยู่ไหนปืนเราอยู่ไหนมาเล่นหน้าแลบหน่อยปืน
เฮ้ยดันมาหน้าแหลบข้างหลัง
อยู่ไหนมาเล่น
เฮ้ยตรงนี้ชุบดันมาหน้าแหลบ
ปืนอยู่ในรถปืนอยู่ในรถพี่เปียก
ดันมาหน้าแหลบ
เอาศพไปกักด้วยเอาศพไปกักด้วยมันจะมาเพื่อน
ดันมาหน้าแหลบชุบเพื่อนเพื่อนตายชุบเพื่อน
ชุบเพื่อนเยอะๆดี
ชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีก
แล้วมึงดันไปมึงชนะแล้วมึงเล่นมีดแล้วมึงดันไปมีดปิดไอ้มันจะไม่เอาเลยแหละ
ตาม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 สามตรงนี้สามที่เหลือดันไปทีละคนให้หมอนให้หมอนเล่นให้หมอนเล่นหมอนหมอนเล่นหมอนที่ไอ้นั่นไป
พี่เปียกปืนมาพี่เปียกพี่เปียกปืนมาพี่เปียก
นีออนปืนนีออนปืนป้าไปไหนอ่ะ
ฟังทำบ้านที่นู่นไว้ทำบ้าน
แค่ล้มแค่ล้ม
เฮ้ยมาทำตัวล้ม
ปล่อยมีดเล่นปล่อยมีดเล่น
ไปศพไปศพไปศพไปเลยไปเลยครับไปเลย
เฮ้ยมาเชซ้ำตัวนี้ลิตเติ้ลลิตเติ้ล
ไปไปเลยตีไปหมอนหมอนหมอนเล่นหมอนหมอนหมอนตัวนี้
เฮ้ยมันดันไปที่เหลือดันไปที่เหลือ
ที่เหลือดันไป
ที่เหลือดันไปไอ้ลิตเติ้ลไอ้ลิตเติ้ลเล่น
เล่นไปเล่นไปมึงหาเพื่อนมึงชุบเพื่อนเยอะๆสวย
ล้มศพดันไปไอ้ลิตเติ้ลมา
อยู่หลักไฟเราเยอะพี่ลิงอยู่หลักไฟเราเยอะ
เฮ้ยมึงหาเพื่อนดิ
พี่ลิงอยู่หลักไฟเราเยอะนะอยู่หลักไฟเราเยอะพี่
เคลียร์ตรงนี้ก่อนเคลียร์ตรงนี้ก่อนเคลียร์ตรงนี้ก่อน
ทำซ้ำซ้
เขาจะไปเนี่ยมึงปิดดิไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาขวานี่เนี่ยมันจะทะลุไปเนี่ย
เบรกหน่อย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 
เล่นที่ตรงนี้คุยกันค่อยๆค่อยๆดันไปค่อยๆ
เฮ้ยตัวบั๊กปะเนี่ย
มันจะประชุบมันจะประชุบมันจะประชุบ
ค่อยๆดันไปทำให้ดูบ้านด้วยดูบ้านด้วยเฮ้ยขวาขวาวัน
เฮ้ยปืนมันอยู่ขวาปืนมันอยู่ขวาเยอะ
เปียกขวาพี่เปียกขวา
เฮ้ยเอาปืนด้วยเฮ้ยดันดันไปเฮ้ยสวย
ผมยืนหน้าให้พี่เปี๊ยกยืนหน้า
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่เขาคะแนนไป
เฮ้ยระวังแหลบ
เฮ้ยมันชุบได้แหลบมีดไปดิ ไปมีดไปเล่นในแลบหน่อย
เฮ้ยมีไปเล่นเฮ้ยอีโว
เฮ้ยในแลบมันเกิดเยอะ
เฮ้ยถอยไปแลบ
ถอยมาแลบดิ ถอยมาแลบดิ
เฮ้ยตี
ไปมาแล้ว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 
มาแลบมาแลบมาแลบ ข้างนี้หมดข้างนี้หมดเฮ้ยข้างหน้าถอยมาได้ถอยมานะ
ปืนปีข้างหน้าไป
เหนือเพื่อนในแลบเหนือหลังเข้าเหนือไอเหนือเล่นบนรถไอเหนือ เพื่อนในแลบเยอะเร็ว
ไปเล่นเลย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  ดูมันเยอะดูมันเยอะดูมันเยอะ
เฮ้ยพี่ล้มนะพี่ล้ม เฮ้ยข้างนอกเรียกเพื่อนเข้ามาในนี้ได้ป่ะไม่เรียกกันนี้
ออกมาด้านนอกออกมาด้านนอกหน่อย
ออกมามา
พี่เปียกโดนปืนในรถ
กูโดนกดนะ
ล้ม
มึงเคลียร์ตรงนี้ก่อนเคลียร์ตรงนี้ก่อน
ช่วยหน่อยดิมาช่วย
เฮ้ยปืนแท็กล่วงปืนแท็กล่วงนั่น
ผมอยู่นอกวงมัน
เฮ้ยหลุดนอกวงเล่นเลยเพราะเขาตกนอกวงไงเนอะ เขาตกนอกวงเล่นไปเลย
เบลขับ
ข้างในนะเหลือข้างในนะ
เล่น
ซ้ำตรงนี้ซ้ำ เฮ้ยอย่าวิ่งผ่านดิ
วิ่งผ่านดิ
พี่เปาไปเฮ้ยที่เหลือไม่ทำอะไรดันไป
ขัดไว้ขัดไว้สวยขัดไว้
ไม่ทำอะไรดันไป
ขัดไว้ขัดไว้ตีไว้
เฮ้ยเขาซ้ำปืนฟรีอยู่เห็นเปล่า
เคลียร์ตรงนี้หมดเคลียร์นี้หมด
ขาแล้วไม่ค่อยมานะ
ขาได้อยู่พี่เต้ยขาได้อยู่
เธอระวัง
มีเพื่อนเยอะมีเพื่อนเยอะมีเพื่อนเยอะ
มึงขัดไปมึงขัดไปมึงขัดไป
มาตรงนี้เยอะไอ้บอกเพื่อนมานั่นแหละไปเยอะบอกเพื่อนเล่นนั่นแหละโอ้ยเล่นนั่นแหละ
ตาย
สามนี่เนี่ย
กดตัวไว้
เฮ้ยคนเดียวระวังระวังคนเดียวค่อยๆเล่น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 จะกลืนแล้วจะกลืนแล้ว
พี่เปียกแท็กหลังพี่เปียก
โอเค
มันลงมันลง
ข้างนอกนอกข้างนอกไหม เฮ้ยระวังเนินระวังเนิน ปืนบนรถ ปืนบนรถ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 
ปืนแหกดำบนรถ
ส่งมาจากแลบได้ปะ
ข้างในข้างในข้างใน
ไหวแล้วเข้าไปข้างในดิ
ข้างนอกไหวแล้วมาช่วยข้างใน เฮ้ยมีปืนมาช่วยพี่ป่ะหน้าแหละมีปืนมาช่วยพี่หน้าแหละป่ะพี่โดนกดยาวเลย
ปืนเนี่ยปืนฟรี
เขียวเนี่ยแท็ก
เนี่ยปืนบนแท็กเนี่ย
มานะประมูลมันเข้ามาแล้วนะ
ปืนบนมูล่วง
รับเองรับเองไหน
คนครับพี่คนครับพี่
ข้างในตรงไหนจาง
ถอยถอยทำเอง
ล้มล้มล้มปืนตกอีกปืนตกอีก
ปืนบนแท็ก
เออเดี๋ยวยิงให้ยิงอยู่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 
กดไว้นะกดไว้นะกดที่หัวส้มเลยนะ
ปืนแท็กดำ ปืนแท็กดำช่วยยิงนี่สวยตก กูซ้ำให้
ไม้
เออดิเติ้ลซ้ำดิเติ้ลซ้ำ เสร็จแล้วเข้าไปในแลบนะ เฮ้ยใครไม่ทำอะไรเข้าไปในแลบนี้ เสร็จแล้วเข้าไปในแลบ นั้นเข้าไปในแลบหน่อยใครไม่ทำอะไรดันเข้าไปดิ
เข้าไปเข้าไปเข้าไปในแลบไปในแลบในแลบ
ยิงหน่อยยิงหลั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 งหน่อยคนนึง
ข้างล่างข้างนอกไม่มีเลยนะดันเข้าไป เคลียร์แล้วนอกเคลียร์แล้วนอกเคลียร์แล้ว
สวยพี่
กูเจอเพื่อนแล้วนะกูเจอเพื่อนแล้วนะกูเจอเพื่อนที่โดนกักแล้ว
เฮียนึกว่าจะไม่ได้เล่นซะละ อยู่ไหนอยู่ไหน
ไปแลบไปแลบ
พี่เปาตังค์ของมาหน่อยพี่ตัว
มึงไล่ดิไล่ไล่
เป็นไงบ้างไปเป็นไงบ้าง
ชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้ว
ช่วยปืนขึ้นรถเลยปืนขึ้นรถ
เอามือเอาศพคามือดิ
ไอ้หน้าแลบเป็นไงบ้างชนะยังชิว
ชนะไฟแล้วชนะไฟแล้วหมดแล้ว
ไอ้มีดเล่นไอ้มีด
เฮ้ยแท็กเขียวนี่มันหรือเราเนี่ย
เรา
โอเค
เองเพื่อนฟังผมเอาศพคามือลงไปตรงกลางเอาศพคามือลง
แก้ศพคามือมาตรงกลาง ศพคามือมาตรงกลาง
สภาจะได้รับคนได้เขาจะได้ประกาศชนะ มานี่มานี่
แล้วแต่รถกูอยู่ไหน
มายิงเนี่ยมาเจมาเล่นเนี่ยมาเจมาเล่นเนี่ยไอ้รอเมย์ข้างล่างรอเมย์ข้างล่าง
ค่อยๆเล่นนะ
ขึ้นรถไปคันหนึ่งนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รถขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถไป
คุณตกออกมาไม้ใจเย็นเอาให้ไอ้มีดเล่นในบ้านที่เหลือ
เฮ้ยมันขับประมูลออกไปนะ
ไอ้ลิตเติ้ลอยู่ไหน เฮ้ยใจเย็นค่อยๆเล่นกัน
ประมูลไปหลังแลบระวังมันไปตรงที่กักนะ มีคนดูศพปะน่ะ
อุ้มศพออกไปด้วย
เอาศพมันอยู่หลังแหลม
ไอ้อุ้มศพมาอุ้มศพมาที่เหลืออุ้มศพมาประมูลมือ
ประมูลมันอยู่ไหน
ข้างหลังข้างหลัง
เอาศพวางตรงกลาง เอาศพวางตรงกลาง
ใครมีปืน
ศพอยู่ตรงซอกศพอยู่ตรงซอก
ใครมีปืน
ระเบิดอะไรวะ
ที่เหลืออุ้มคามือไว้ใจเย็นอุ้มไอ้เชี่ยอะไรมันออกไม่ได้วะ
บอกเลยว่า
ประมูลตัวเดียวประมูลไปหน้าประมูลไปหน้าไฟประมูลไปหน้าไฟเอาดิเอาดิ มึงเอาพูดออกมาเอาพูดออกมา
กูเข้าไปกูเข้าไป
ประมูลเข้าแลบประมูลเข้าแลบ
เข้ามานะยิงหน่อยดิ
ไปมัน
headshot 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 เมื่อกี้ headshot เลย
เฮ้ยเบอร์จัดเบอร์จัดเบอร์จัดไอ้เหี้ยกูเหงาจัดตะเกีย
เฮ้ยนี่ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ให้กูตาย
เฮ้ยหลบหน่อยไอ้โนรันกูยิงไม่ได้โนรัน ยัดเลยยัดเลยยัดเลย สวย ตายยังเฮ้ยอย่าวิ่งวนดิอย่าวิ่งวนให้ลิตเติ้ลเล่น
สวยสวยสวยเอาศพออกไปศพออกไป
เพื่อนด้วยหาเพื่อนด้วย
หาเพื่อนด้วยดิเพื่อนอ่ะ หาเพื่อนดิแยก
จะเข้าแหลมมันไม่ออกเรามันแพ้ออกมา
ก็ได้
จากแหลมให้หมด มือตรงกลางนี่ข้ามมือตรงกลางนี่
เพื่อนหายไปไหนสองคน
ไม่ ห้าหกคน
ไอ้จ้าเขาวอยัง
เฮ้ยใครขับประมูลวะน้องใครขับประมูลนะประมูลมาจอดหลังได้ป่าวะ
กระดิ่งมาตรงกลาง
ไปโคจิมา
เออพี่กำลังไป
เฮ้ยออกมาจากแหลมไม่หมดเลยเดี๋ยวมันมาสู้กับเราถ้ามันไม่มามันแพ้
ข้างในแหลมไม่มีศพ
ไม่ถ้ามันออกมาห้าคนทีเดียวอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรเราก็ได้สู้อยู่
ไปนับศพดินับศพดิมีกี่ศพ
ถ้ามันแอบนานเกินสภาปรับแพ้เลย
แบบแล้วเราคืนแล้วเราชนะไม่เป็นไร
เฮ้ยเพื่อนนะเพื่อนหายคนนึงเพื่อนหายคนนึงเพื่อนหายคนนึง
อีกคนนึงคนนึงคนนึง
มันออกมาสภา
ว่า
ไม่พอนะกระสุนไม่พอนะ
แพ้แพ้แพ้ถ้าเกิด
เออเดี๋ยวค่อย
ไม่เติมอะเติมทันอยู่ที่ไปเติม
ทันมีเวลาเติม10 นาที
23 มา23
มี23แล้วมี23แล้ว
เพื่อนเราครบเพื่อนเราครบโอเคมึงไปซ่อมรถตัวเองนี่เนี่ยไปซ่อมรถตัวเองนี่
แล้วใช่ป่ะไอ้โกจิไปโกจิ
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งรอประกาศชนะค่อยๆซ่อมใจเย็นนะเฝ้าศพก่อนเผื่อเขาโผล่มา
พี่เดินไปหาดิ
ที่มิเตอร์อีกหนึ่ง
จีต้องเดินไปทางไหนวะทางตันเหรอ
22 23ตรงมิเตอร์
ไม่มึงจำได้ไหม
24 24 24 24ทั้งหมด24
วิ่งไปดิตัวเดียวเดี๋ยวตัวเดียว
เอาอีกคนเดียวเหลือประมูลไง
ประมูลตายไปแล้วนี่
ประมูลตายปะ
ใช่หรอ
อะไร
ข้างในตายไม่ใช่หรอ
เฮ้ยมึงฟังพี่ ถ้าเขาประกาศแล้ว ทุกคนซ่อมรถแล้วไปรวมตรงเมื่อกี้ตรงที่เราออกมาจำได้ไหม